สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสูตรสามตัวบนชุดเดียวแบบตรงๆนี้นะครับ ซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับอีกสูตรที่น่าสนใจ ก็ในงวดนี้เราจะได้ชมสูตรใหม่อันนี้พร้อมกันเป็นงวดแรกนั่นเองครับ ก็ผมจะ จัดให้ลุ้นกันนะครับสำหรับท่านที่ยังติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นผลคำนวณย้อนหลังนะครับที่ผมทำไว้ให้ดูนะครับซึ่งเราจะได้อย่างนี้ครับชุดเดียวแบบตรงๆนี้นะครับก็จะเป็นชุด ลอตเตอรี่นั่นเองนะครับ สูตรอันนี้นะครับก็เดิม มาแล้วห้างวดติดครับเป็นสูตรเดินดีนะครับ ห้างวดติดกับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หก ก็ เรามาลุ้นกันนะครับ ทีนี้เรามา คำนวณย้อนหลังดูกันนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับก็จะเริ่มนะครับเข้าแบบตรงๆครับตั้งแต่งวดที่ออกห้าแปดสามนั่นเองครับ วิธีคำนวณสูตรอันนี้นะครับก็จะนำค่าในตัวเลขนะครับซึ่งในนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งถึงศูนย์นะครับค่าตัวเลขครับก็เอามาใช้แทนครับคำนวณหาตัวเด่นนะครับ ก็ให้เราครับ ใช้สามตัวท้ายนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับตั้งแต่งวดนั้นกับห้าเก้าสี่นะครับเอามาตั้งครับ อย่างนี้ครับ ทีนี้เอามาแทนด้วยค่าในนี้ครับค่าของเลขห้านะครับลองมาดูครับในนี้ครับเทียบดูครับมีค่าเท่ากับ แปดแปดเก้าครับ ต่อมาค่าของเลขเก้าตัวนี้นะครับ เรามาเทียบครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งแปดหกนะครับต่อด้วยค่าของเลขสี่ตัวนี้นะครับ มาเทียบดูครับเท่ากับ หกสองแปดนั่นเองครับ ทีนี้เราก็มา คำนวณดูครับเริ่มกันที่หลักหน่วยบนครับ ก็ให้เรานำนำสามตัวนี้นะครับลองนำสามตัวนี้บวกกันดูครับก็จะได้เลขเด่นออกมานะครับในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ เก้าบวกหกครับก็เป็นสิบห้านะครับบวกด้วยแปดครับเป็นยี่สิบสามฉะนั้นตัวเด่นที่ได้คือเลขสามนะครับคือตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับต่อมาดูหลักสิบบนครับแปดบวกแปดเป็นหกนะหกบวกด้วย สองแล้วก็แปดนะครับก็จะได้คู่ท้ายที่เป็นแปดสามครับต่อมาครับที่เป็นหลักร้อยครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกด้วยหกเท่ากับห้านะครับซึ่งเราจะได้อย่างนี้ครับคู่ชุดสามตัวตรงครับนั่นคือห้าแปดสามอันนี้คือผลคำนวณที่ได้นะครับก็จะเป็นห้าแปดสามนั่นเองครับซึ่งสูตรนะครับจะเริ่มเข้านะครับที่งวดนี้ครับห้าแปดสามกองตรงๆนะครับ ซึ่งเราจะได้อย่างนี้ตรงๆเลยนะครับ ต่อมาดูครับงวดที่สองนะครับก็ให้เรานะครับนำของงวดนี้นะครับเอามาตั้งครับเหมือนเดิมนะครับ ห้าแปดสามครับจากนั้นเราก็จะมาแทนด้วยค่าในใบนี้ครับ มาแทนนะครับค่าของเลขห้าตัวนี้ก็มาดูครับเท่ากับแปดแปดเก้านะครับ ต่อด้วยค่าของเลขแปดครับมีค่าเป็นศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ต่อมาค่าของเลขสามตัวสุดท้ายครับมีค่าเป็นห้าศูนย์ส อง ทีนี้มาบวกกันครับ เริ่มมาที่หน่วยบนนะครับสามตัวนี้บวกกันครับเก้าบวกหนึ่งครับเป็นศูนย์ ศูนย์บวกด้วยสองเท่ากับสองครับ อ่าต่อมาหลักสิบบนครับแปดบวกห้านะครับเป็นสิบสามบวกด้วยศูนย์เท่ากับ สามครับต่อมาหลักร้อยครับแปดบวกศูนย์เป็นแปดบวกด้วยห้าเท่ากับสามครับ อย่างนี้ครับซึ่งจะได้ผล ลัพธ์ที่ออกมาครับนั่นคือสาม สาม สองนั่นเองครับ ซึ่งก็ถูกเป็นสองงวดครับ ซึ่งจะได้อย่างนี้ครับตรงๆเลยนะครับนี่ผมย้อนหลังให้ดูนะครับจะมาอย่างนี้ตรงๆเป็นสองงวดครับต่อมาดูงวดที่สามครับ ก็นำของงวดนี้ครับมาตั้งครับ สาม สาม สองครับ อ่ะเหมือนเดิมนะครับ นำค่าของเลขสามตัวนี้นะครับเราก็มาดูในนี้ครับมีค่าเป็น ห้าศูนย์สองครับ ห้าศูนย์สองต่อด้วยค่าของเลขสองเลขนี้นะครับเท่ากับ เจ็ดศูนย์ เก้าครับเจ็ดศูนย์เก้าอย่างนี้ ก็ลองบวกดูกันครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามก็จะเป็นสามครับต่อมาหลักสิบบนครับ ศูนย์บวกกันสามครั้งก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้คู่ท้ายที่เป็นศูนย์ ห้าอ่าศูนย์ สามต่อมาหลักร้อยครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกด้วยเจ็ดเท่ากับเจ็ดครับก็จะได้อ่าเจ็ดศูนย์สามครับ ซึ่งผลที่ออกมาครับซึ่งมันจะตรงกันนะครับที่เราคำนวณย้อนหลังครับนี่ตรงๆนะครับเจ็ดศูนย์สาม เห็นไหมครับ อ่าก็อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับซึ่ง อ่าถ้าเรานำมาย้อนหลังครับก็จะได้เข้าครับมันจะเข้ามาตรงๆเลยนะครับ อ่า เราก็มาดูต่ออีกครับงวดนี้นะครับ ก็นำ อ่าที่มันออกนะครับเจ็ดศูนย์สามนี้เอามาตั้งครับมาคำนวณต่อครับ เหมือนเดิมครับค่าของเลขเจ็ดนะครับเราก็มาดูในใบนี้ครับมาเทียบดูครับมีค่าเป็น สอง สี่ เจ็ดครับค่าของเลขศูนย์นะครับนี่ครับเก้า สอง ศูนย์ ค่าของเลขสามครับมีค่าเป็น ห้า ศูนย์ สองครับ ก็มามาแทนครับห้า ศูนย์ สอง จากนั้นครับมาบวกกันครับเจ็ดบวกศูนย์บวกสองเท่ากับเก้าครับ นี่คือหลักหน่วยที่ได้คือเลขเก้านะครับต่อมาครับหลักสิบบนแบบตัวเดียวครับสี่บวกสองเป็นหกบวกด้วยศูนย์เท่ากับหกครับ ก็จะได้คู่ท้ายที่เป็นหก เก้าครับ ต่อมาดูครับหลักร้อยครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็นำสามตัวนี้บวกกันครับสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดบวกด้วยหกเป็นสิบหกครับก็จะได้ ผลคำนวณที่ได้นะครับก็จะเป็นหก เก้าครับชุดเดียวเลยครับซึ่งผลออกนะครับ ถัดจากเจ็ดศูนย์สามนั่นคือนี่ครับหก เก้า ก็ยังมาตรงๆนะครับแบบตรงๆอยู่นะ นี่ตรงๆเลยครับก็ถูกเป็นสี่งวดครับ อ่าซึ่งเราจะได้อย่างนี้ครับเท่าที่ผมย้อนหลังมาให้เนี่ยมันจะมาอย่างนี้ต่อมาครับ งวดที่ผ่านมาเรามาคำนวณดูกันครับ ก็นะครับนำ อ่างวดก่อนหน้านี้นะครับที่มันออกหก เก้านะครับเอามาคำนวณครับ หก หก เก้าเหมือนเดิมครับ ค่าของเลขหกครับเราก็มาดูในนี้ครับในใบนี้นะครับซึ่งค่าในตัวเลขครับมันก็จะได้จากการที่เราคำนวณย้อนหลังนะครับอ่า โอเคนะครับ ก็มาดูครับค่าของเลขหกนะครับมีค่าเป็นห้าหนึ่งศูนย์นะครับ มาแทนนะครับห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ ต่อด้วยค่าของเลขเก้านะครับตัวสุดท้ายคือเลขเก้านะฮะ มีค่าเป็นหนึ่งแปดหกครับ อ่าลองบวกดูกันครับจะได้ผลลัพธ์ หนึ่งศูนย์หก อ่าหรือเปล่านะก็บวกกันครับศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์บวกด้วยหกเป็นหกต่อด้วยหลักสิบครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์ ต่อด้วยหลักร้อยครับห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเท่ากับหนึ่งเห็นไหมครับก็จะได้อย่างนี้ครับตรงๆครับ นี่ครับก็จะได้อย่างนี้ครับตรงๆนะครับชุดเดียวเท่านั้นครับ อ่าเป็นสูตรใหม่นะครับอีกสูตรที่น่าสนใจนะครับก็สูตรนี้เดินมาแล้วนะครับห้างวดครับ อ่าห้างวดอ่าไม่แน่งวดนี้อาจจะเข้าแบบตรงๆอีกก็ได้นะครับถึงเป็นงวดที่หกนะครับก็ได้นะครับซึ่งสูตร ก็มีเข้าและมีหลุดครับ อ่าก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับเราชอบสูตรแบบไหนก็ตามแบบนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นสำหรับท่านที่ยังชื่นชอบนะครับสูตรแนวทางอย่างนี้นะครับ อ่าผมก็จะจัดให้ลุ้นกันนะครับ อ่าก็จะเป็นงวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ อ่าเรามาเริ่มเลยครับงวดใหม่นี้นะครับจะตรงกับ อ่าเลขที่เราชอบไหมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเราจะนำนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับที่มันออกไปนะครับ ของคืออ่าคืองวดนี้ครับ หนึ่งศูนย์หกนะครับ จะมาแทนด้วยค่านะครับ ที่ได้จากการคำนวณย้อนหลังนะครับ เรามาดูครับค่าของเลขหกเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ มีค่าเป็นแปดสี่ห้า มาใส่เลยครับ ค่าของเลขศูนย์นะครับ เราก็มาดูครับในใบนี้นะครับมีค่าเท่ากับเก้าสองศูนย์ครับ ค่าของเลขหกครับ นี่ครับเท่ากับ ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ จากนั้นครับเราก็มาคำนวณกันเลยครับ เริ่มกันที่หลักหน่วยบนครับก็จะเป็นสูตรแบบตัวเดียวนะครับทั้งสามหลักนะครับ อ่าห้าบวกห้าอ่าห้าบวกศูนย์บวกด้วยศูนย์เท่ากับห้านะครับ อ่าอย่างนี้ครับ ต่อด้วยหลักสิบครับสี่บวกสองนะครับเป็นหกครับบวกด้วยหนึ่งก็เท่ากับเจ็ดนะครับ ก็จะได้คู่ท้ายที่เป็นเจ็ดห้าครับต่อมาครับ ที่หลักร้อยครับ จะเป็นเลขอะไรครับเรามาดูครับ อ่าแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดด้วยห้านะครับก็เป็นยี่สิบสอง ฉะนั้นหลักร้อยที่ได้ก็คือเลขสองนั่นเองครับก็จะได้ชุดสามตัวตรงนะครับที่คาดว่าจะมานะครับจากสูตรนี้ที่ได้คือสอง เจ็ด ห้านะครับเป็นสูตรชุดเดียวนั่นเองนะครับ จะมาอีกไหมนะครับซึ่งสูตรอ่ามันเข้ามานะครับตรงๆนะครับหกงวดครับอ่าห้างวดติดครับ งวดนี้ก็อ่าจะเป็นงวดที่หกนะครับจะมาอีกไหมนะครับ นี่ครับเราจะได้อย่างนี้ครับตรงๆเลยนะครับ แค่ชุดเดียวครับ ซึ่งงวดใหม่นี้นะครับทำที่สอง เจ็ดห้านะครับ อ่าก็เป็นสามตัวตรงนะครับแบบตรงๆเลยนะครับ ก็จะเป็นชุด ลอตเตอรี่นะครับ ก็เป็นแนวทางครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ วันนี้จะเป็นงวดที่หกนะครับ ซึ่งสูตรเข้ามาแล้วห้างวดติดครับ ก็เราจะชมนะครับสูตรนี้พร้อมกันเป็นงวดแรกนั่นเองครับ มาลงให้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับ สำหรับท่านที่ยังติดตามนะครับสูตรนี้อยู่นะ เราจะนำไปตัดเล่นอย่างนี้ก็ได้ครับก็จะได้สอง เจ็ดนะครับที่เป็นคู่ท้ายนะฮะ สอง เจ็ดนะครับ อ่าก็จะมีสอง ห้านะฮะเจ็ด ห้าครับซึ่งจะได้คู่ท้ายออกมานะครับที่สามคู่ชุดนี้ครับ อ่า เราจะเล่นแค่นี้ก็ได้นะครับที่เป็นคู่ท้ายสองตัวนะครับ ก็เลือกพิจารณาเอานะครับ อ่าก็ถ้าเกิดตรงกับที่เราชอบก็นี่ครับแคปไว้ดูได้เลยนะครับ อ่าก็วันนี้จะเป็นงวดแรกนะครับ อ่าจัดให้ลุ้นกันนะครับเป็นงวดแรกนะครับ อันนี้คือ วิธีคำนวณนะครับอันนี้คือตัวเลขตัวเลขที่เรามาแทนด้วยค่านะครับใน แต่หลักนะครับ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับที่ เลขชุดนี้นะครับเลขคู่ชุดนี้นะครับสอง เจ็ด ห้านะครับ ตรงๆนะครับเป็นชุดปักหลักนะครับ ซึ่งสูตรเข้ามาห้า ห้างวดติดครับอ่าโอเคนะครับ อ่านี่คือสูตรนะครับถ้าเกิดสูตรมันเข้าก็นำไปคำนวณต่อได้เลยนะครับ อ่าซึ่งในงวดนี้นะครับส่วนตัวนะครับผมมองว่าสูตรนี้นะครับ สามตัวบนนะครับให้เรานะครับติดในสามตัวนี้ไว้ครับสอง เจ็ด ห้านะครับ จะต้องมีมาอย่างน้อยหนึ่งตัวครับ อ่าซึ่งจะติดมานะครับที่สามตัวบนอย่างน้อยหนึ่งตัวครับ จากสูตรนี้ครับที่ได้สอง เจ็ด ห้านะครับ อ่าไม่แน่สูตรนี้นะครับมันอาจจะอยู่ที่เป็นคู่ท้ายสองตัวล่างก็ได้นะครับซึ่งสูตรก็มันเคยเกิดขึ้นนะครับอ่า มันไปเข้านะครับคู่ท้ายสองตัวล่างครับก็จะเป็นอ่าถ้ามันไปเข้าครับก็จะเป็นเจ็ด ห้า ห้า เจ็ดครับแล้วจะเป็นสอง เจ็ดครับสอง ห้าอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับก็อ่า ก็เลือกเอานะครับชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ